ครับสวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์นะครับ ตังเดชะหิรัญนะครับ เป็น ซี อี โอ บริษัทสบายดิจิตอลนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ ในหัวข้อเรื่อง Connecting Metaverse with Reality นะครับ ก็เราอยู่ในงาน Metaverse อยู่แล้วนะครับ ผมคงไม่ต้องเท้าความเกี่ยวกับเรื่อง Metaverse Metaverse มากนักนะครับ เพราะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าการที่จะเราเขาเราเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse นะครับ เราก็ต้องแปลงร่างที่เป็นกายหยาบของเรานะครับ เข้าไปเป็นกายทิพย์ไปเป็นอวตารนะครับ อยู่ในโลก Metaverse ที่จะมี experience ทางด้าน Immersive นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เราก็ต้องมีการระบุว่าเราคือใคร ไม่งั้นใครก็ล็อกอินเข้า Account เราได้นะครับ ซึ่งในการที่จะเข้าไปนั้นนะครับ เราก็ต้องมีการทำ เค วาย ซี ก่อนนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราคือคนคนนั้นจริงๆนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าไปทำธุรกรรมในสิ่งที่เราอยากทำและคนอื่นมาทำแทนเราไม่ได้นะครับ แต่เวลาเราเข้าไปแล้วเป็นไงครับ ก่อนที่เราจะทำธุรกรรมอะไร บางครั้งก็จะมีเป็นกิจกรรมฟรีนะครับ ให้เขาให้เราลองเล่น แต่บางครั้งเราก็ต้องเสียเงินนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เงินของเราก็อยู่ในรูปแบบเงินเดือนนะครับ หรือ source of fund ของเรา มันก็อยู่ในรูปแบบที่เป็น fiat เป็นเงินบาท เป็นเงินดอลลาร์บ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปในโลก Metaverse นะครับ เราก็ต้องมีการแปลงนะครับ มีเรื่อง exchange นะครับ แปลงเงินเพื่อให้เป็นนะครับ สกุลเงิน ใน Metaverse นั้นๆ ก็แล้วแต่ว่าเราเข้าไปที่ไหนนะครับ บางอันก็อาจจะรับเป็น Ethereum เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ หรืออย่างบางแพลตฟอร์ม อย่างที่ลูกผมเล่นนะครับ ก็ต้องแปลงเป็นอะไรครับ Robux อ่านะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการ exchange นะครับ ในตรงส่วนของรูปแบบเงินของคุณนะครับ เป็นโทเค็นที่เขาใช้เป็นสกุลเงินที่ใช้ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราเข้าไปแล้ว อ่ะเจออะไรสวยงาม อยากไปร่วมกิจกรรมสนุกสนานอ่ะเราก็ต้องมีการจ่ายเงินนะครับ และเราอาจจะมีการแลกเปลี่ยน มีการ trading นะครับ มีการ swap อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่า swap ในตัวเรื่อง asset ที่อยู่ในนั้นนะครับ หรือ swap ในตรงส่วนของ currency ที่คุณถือเข้าไปนะครับ ก็ต้องมีการ exchange นะครับกันนะครับแล้วก็มีเรื่อง e-commerce มีการซื้อขายกันในนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอคุณเข้าไปเสร็จปั๊บอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าบางครั้งมีแค่ trading อ่าบางครั้งต้องมีการซื้อนะครับ มันก็ต้องมีทำเรื่อง payment อ่าพอ payment เนี่ยอย่างที่ว่านะครับ ก็อาจจะ payment ด้วยเครดิตที่อยู่ในเกม หรือนะครับก็ต้องมา settle อยู่ข้างนอกอ่าในการเติมเงินเข้าไปบ้างนะครับอ่าไม่ว่าจะผ่านในรูปแบบไหนนะครับ จะ คิว อาร์ จะ เป็น e-money นะครับจะเครดิตเดบิตต่างๆนะครับเพราะเราก็ต้องทำไมครับ เติมเงินเข้าไปเพื่อให้เป็นโทเค็นที่เอาไปใช้ในกิจกรรมใน Metaverse ต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ บางครั้งเราเข้าไปแล้วนะครับ ของที่เราเข้าไปนะครับกิจกรรมที่เราเข้าไป Metaverse ปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังใช้ประสาทสัมผัสได้ยังไม่ได้ครบนะครับก็คือส่วนใหญ่เราเข้าไปดูนะครับใช้ตาหูฟังนะครับเป็นเสียงประสาทสัมผัส อ่านะครับแต่ก็ยังไม่ได้ครบถ้วนแต่เรื่อง กลิ่นเรื่องรสการบริโภคบางครั้งเราก็ต้องกลับมาโลกภายนอกนะครับมันก็ต้องมีการเชื่อมโยงกับโลกภายนอกเข้าไปดูอ่ะอาหารอะไรอร่อยอ่าสินค้าอะไรเราอยากได้อ่าเสื้อในเกมเข้ามาอยู่หรือใน Metaverse ออกมาข้างนอกเป็น Digital Twin นะครับมันก็ได้มีการเชื่อมโยงนะครับกับในตรงส่วนของเรื่อง Fulfillment ก็ต้องมี กิจกรรมในการที่จะต้องใช่ไหมครับ ส่งของนะครับรับของมายังที่ที่ที่เราอยู่หรือที่เราไป pick up ต่างๆได้นะครับ และ เราก็กิจกรรมต่างๆนั้นสุดท้ายเราก็ต้องมีการ settle กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับ transaction ที่เกิดขึ้น asset ที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงของที่เป็น physical นะครับด้วยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราเข้าไปอยู่โลก Metaverse เป็นโลก virtual อีกโลกหนึ่งก็จริงแต่มันมีกิจกรรมก่อนและหลังนะครับที่ยังต้อง connect กับ real world กับ reality อยู่นะครับซึ่งทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกๆแอปพลิเคชันทุกๆเกมก็จะต้องมีการเชื่อมโยงในสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งเขาอาจจะทำเองหรือจริงๆก็ต้องมี partner เข้ามาช่วยนะครับ ในฝั่งของสบายเองนะครับ เราก็มีบริษัทบริษัทลูกนะครับชื่อสบายดิจิตอลนะครับซึ่งในสบายดิจิตอลนั้นนะครับเราก็เล็งเห็นถึง gap ในตรงส่วนนี้นะครับว่าต้องมีการ service ต่างๆที่ทุกๆแพลตฟอร์มมีความจำเป็นต้องใช้ที่เชื่อมโยงกับ Digital Asset นะครับ มีต้องการ Technical Service ต่างๆ Infrastructure และการเชื่อมโยงเว็บ สามจุดศูนย์ และ Decentralized ต่างๆนะครับ เราก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีทีมงานที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเรื่อง บล็อกเชนคริปโตนะครับ Smart Contract dApplication นะครับ ไอ้ตรงส่วนของ DeFi ต่างๆนะครับเราก็สร้างเป็น service ในการที่เชื่อมโยง ไอ้ตรงส่วน service ข้างบนนะครับเป็น service ในส่วนโลกของ Physical นะครับว่า Payment Retail Solution Financial นะครับแต่ขณะโลกอ้างคือโลก Metaverse นะครับไม่ว่าจะเป็น Virtual Payment Virtual Gym Virtual ซี อาร์ เอ็ม Virtual Shop และโลก Community และ DeFi ต่างๆนะครับ มันมี gap อยู่นะครับ service ต่างๆเนี่ยต้องมีคนทำนะครับต้องมี partner นะครับเราเองก็ position ตัวเองนะครับในการที่จะทำในตรงส่วนที่มา fill gap ในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะทำตรงส่วนเรื่อง Digital Payment Gateway นะครับ Broker Dealer นะครับและการออกโทเค็นนะครับรวมถึง Crypto Fund Management ต่อไป นะครับ ซึ่งเราก็มองว่าเราก็ต้องสร้าง Infrastructure นะครับเพื่อตอบโจทย์พันธมิตรเพราะว่าจริงๆพันธมิตรของทางสบายเองนะครับก็จะมีตั้งแต่เป็น Corporate ระดับใหญ่จนถึงระดับ เอส เอ็ม อี ซึ่งทุกคนบอกว่า แต่ก่อนเนี่ย มันเป็นโลกเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเป็นโลกเว็บไซต์ใครเข้าถึงเว็บไซต์นะครับมีเว็บไซต์ตัวเองก่อนนะครับสามารถโฆษณาก่อนคนอื่นได้เปรียบต่อมาเป็นโลกโซเชียลนะครับใครเข้าถึงโซเชียลขายของผ่านออนไลน์ได้เก่งนะครับคนนั้นได้เปรียบ แต่โลกต่อไปคือเป็นโลก Metaverse โลกเว็บ สามจุดศูนย์ แต่ถาม เอส เอ็ม อี ทั่วไปบอกโอ้ แค่ปัจจุบันเขายังทำไม่เป็นเลยที่จะไป list ของอยู่บนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada แล้ว Metaverse เขาทำยังไงเขาอยากไปเปิดร้านเขาจะทำยังไงนะครับอันนี้เราบอกว่า เราก็เล็งเห็นถึงช่องว่างตรงนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเราก็ต้องทำ service ให้ enable ทั้ง partner นะครับทั้ง เอส เอ็ม อี ที่เป็นพันธมิตรเราสามารถที่จะเอาสินค้าและบริการเขาเข้าไปให้บริการในโลก Metaverse ได้ นะครับเราก็บอกว่าเราก็เลยมี service ตั้งแต่ในการออกโทเค็นนะครับในการทำเรื่อง e-commerce ซี อาร์ เอ็ม นะครับในการทำเรื่อง broker dealer ทำ gamification และสำคัญอีกก็คือเรื่อง security นะครับซึ่ง service ต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็เพื่อตอบโจทย์จริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่ในเครือของสบายเองด้วยนะครับเพราะสบายเองเนี่ยมีบริษัทอยู่ในเครือ เยอะ <laughs> คือคือวันก่อนถามให้ให้ลองเดาดูว่าจำนวนเท่าไหร่หลายคนบอกสามสิบบ้างสี่สิบบ้างคือตอนนี้ณวันนี้ เครือข่ายของบริษัทสบายมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดบริษัทจริงๆตอนนี้อาจจะเป็นห้าสิบสองแล้วนะครับเพราะวันก่อนก็เพิ่งประกาศมีร่วมทุนกับของทางเอเชียซอฟซึ่งเป็นบริษัทเกม ระดับ global นะครับบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเครือข่ายของสบายเองนะครับอันนี้เป็นเครือข่าย network ที่ใหญ่โตนะครับและจริงๆสำคัญของ service และ product ของที่สบายมีนะครับไม่ใช่แค่เป็น product และ service แต่เป็น Channel เป็น Channel ในการที่จะเชื่อมโยงในแต่ละธุรกิจเข้าหากันและเชื่อมโยงพันธมิตรเข้าหา ลูกค้าได้นะครับซึ่งในตรงส่วนของ Product และ Service ของเรานะครับมีตั้งแต่เรื่อง Payment e-wallet นะครับสบายเองนะครับมี e-money ของตัวเองนะครับ ก็ e-money ก็คือคล้ายอย่าง True Money อย่างนี้เป็นต้นนะครับสามารถออกบัตรที่เป็นเดบิตเครดิตได้นะครับ สามารถให้บริการผ่านตู้เติมเงินได้นะครับแล้วก็มีบริการทางด้านพวกเรื่อง พี โอ เอส นะครับทางด้านเรื่อง อี ดี ซี นะครับทางด้านเชื่อมโยง ร้านค้า food food court นะครับร้านค้า retail ต่างๆนะครับ และรวมถึงตู้ vending machine และธุรกิจ drop off และก็ธุรกิจทางด้านเรื่อง laundry bar คือร้านสะดวกซักนะครับแล้วก็เป็นตู้ lock box นะครับซึ่งจะเห็นต่างๆเหล่านี้ว่าจริงๆเครือข่ายของสบายเนี่ยมีมากมายนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ ตัว ไอ้ contact point ของสบายนะครับมีมากกว่าแสนจุดนะครับและจริงๆเป้าก็คือจะขยายไปทั้งหมดเป็น ห้าแสน จุดนะครับ ซึ่งห้าแสน touch point นี้นะครับและบอกเกี่ยวเกี่ยวโยงกับทางด้าน Metaverse ยังไงอย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไปนะครับการทำ เค วาย ซี การ onboarding นะครับของแอปพลิเคชันต่างๆในการที่คุณจะไป verify ตัวตน เวลาทุกคนบอกว่า touch point ที่เยอะที่สุด อย่างหนึ่งก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น เซเว่น อีเลฟเว่น มีประมาณหมื่นกว่าจุดแต่สบายมีแสนกว่า ตู้เติมเงินนะครับคุณสามารถที่จะไป ใช้กล้องนะครับใช้บัตรของคุณไปเสียบและคุณ verify ตัวตน กับตู้เติมเงินของเราที่มีมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน จุดทั่วประเทศตู้ vending machine ที่มีวางอยู่ข้างหน้างานนะครับในในบูธของเรานะครับไม่ใช่เป็นตู้แค่แจกของนะครับแต่เป็นตู้ที่คุณสามารถไปทำ เค วาย ซี ได้ที่หน้าตู้นะครับขณะเดียวกันก็เป็น last mile ว่าคุณไปเล่นใน Metaverse คุณได้ point มาแล้ว point นี้เอาไปทำอะไรได้บ้างอย่างหนึ่งที่เราทำเคสให้ดูนะครับณข้างหน้าคือว่าคุณสามารถเอา point นั้นมาแลกของที่ตู้ เป็น คิว อาร์ เป็นโค้ดและแลกของไม่ว่าจะเป็นของรางวัลของชำร่วยรวมถึงน้ำดื่มที่เป็น basic ได้ทันทีนะครับจะทำให้เห็นว่า Metaverse เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแค่โลก Virtual แต่มันสามารถ Connect นะครับกับโลกจริงได้นะครับ ซึ่งเราเองนะครับก็เลยทำเป็น use case ให้เห็นว่า เราเนี่ยก็สามารถเชื่อมโยง ของเครือข่ายสบายเข้า ครับแล้วก็เชื่อมโยงนะครับ ecosystem ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะ redeem นะครับตัวโทเค็นกับเครือข่ายของสบายได้นะครับอย่างข้างหน้านะครับเราก็คือกิจกรรมว่าให้คุณสามารถมาวิ่งนะครับ Fit to Earn นะครับแล้วเสร็จแล้วคุณก็สามารถที่จะได้โทเค็นและโทเค็นนี้เอาไปแลกของที่ตู้นะครับได้ทันทีหรือคุณจะสะสมเอาไว้เอาไปแลกเป็น เอ็น เอฟ ที ก็ได้อ่า เอ็น เอฟ ที ก็คือมาช่วยวิ่งในเกมนะครับทำให้ได้คะแนนมากขึ้นเป็นต้นนะครับรวมถึงนะครับเราก็ทำเป็นแพลตฟอร์มชื่อว่า Speed Cup นะครับซึ่งไอ แพลตฟอร์มเนี้ยนะครับก็คือเป็น ซี เอ็ม Token อ่านะครับซึ่ง ซี เอ็ม Token เนี่ยครับก็คือทำหน้าที่คล้ายอย่างอย่าง ซี เอ็ม Point ธรรมดานั่นแหละนะครับแต่ว่ามีเป็นโทเค็นซึ่งโทเค็นมันมีประโยชน์มากกว่า Point ธรรมดา เพราะทำไมครับ มันสามารถ redeem ได้ real time เพราะว่าบางทีแต่ก่อนเวลาเราจะแลก Point ROP เป็นไงครับ บางที สอง วัน สาม วันแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องโทรไปตามเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่าการ settlement ด้วย financial instrument แบบเก่าใช้เวลา แต่ถ้าผ่านบล็อกเชน real time นะครับนะครับ ซึ่งเราก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ เมื่อกี้นะครับ เป็น wallet มีเป็น get friend นะครับ มีเป็น redeem สะสมแต้มอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น basic ทั่วไป รวมถึงเรามี gamification นะครับสอดแทรกเข้ามาด้วยนะครับ สร้างความน่าสนใจ อันนี้เป็นพันธมิตรที่เราเชื่อมโยงแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้บริการร้าน drop off ของสบาย ใช้เสร็จนะครับ คุณสามารถเอาไปกดของที่ตู้ vending ได้นะครับ คุณเอาไปใช้ในร้านสะดวกซักได้นะครับ คุณเอาไปใช้ที่ล็อกเกอร์ได้นะครับซึ่งนะครับเราก็อันนี้ครับก็จะดึงโลกนะครับเว็บ สองจุดศูนย์ นะครับ ใครมี point จากกิจกรรมการใช้บริการต่างๆของสบาย ต่อไป point ต่างๆ เหล่านี้ก็จะ convert มาเป็นโทเค็นแล้วก็ไปใช้ในโลกของ Metaverse ได้ต่อไปด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเราก็รับเป็นทำ white label token ด้วยนะครับอันนี้ฝาก tie-in โฆษณานะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเป็นโทเค็นของตัวเองนะครับ เรามีบริการนี้ให้นะครับ อันนี้ก็ประโยชน์อย่างที่บอกว่าโทเค็นดีกว่า point ยังไงนะครับ สะดวกรวดเร็วทันใจ เอาไปต่อยอด DeFi ได้นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราก็เชื่อมโยงกับพันธมิตรนะครับของเครือข่ายสบายรวมถึงบัสซีบีที่เป็นคนทำเรื่อง e-payment ซี อาร์ เอ็ม ให้กับแบรนด์ในประเทศไทยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ และนอกจากที่บอกว่าแค่ retention customer อย่างเดียว แต่ว่าเราก็ช่วยหา lead ให้คุณด้วย เพราะคุณมาจอยกับเรานะครับโทเค็นของคุณ product ของคุณก็มีอยู่ในแคตตาล็อกของเรา ก็สามารถที่คนใช้โทเค็นอื่น แล้วมา redeem เป็นของของคุณได้ด้วย คุณก็ได้ลูกค้าจากที่ไม่เคยเป็นลูกค้าของคุณ ให้รู้จักผลิตภัณฑ์คุณได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น benefit อันนี้อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เรามาออกงานในวันนี้นะครับ Fit to Earn นะครับ ออกกำลังกายแล้วไม่ใช่แค่ได้เหงื่อนะครับ แต่ได้ point ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะลุกออกมาออกกำลังกาย บางทีแค่สุขภาพดีมันไม่มี incentive มากพอ แต่บอกว่าวิ่งแล้วได้ทองอ่ะได้ iPhone สิบสี่ อย่างเงี้ย เออ บางทีมันก็น่าที่จะลุกออกมาวิ่งมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็เลยออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ที่ต้องง่ายสะดวกนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ wearable อะไรเยอะแยะ แค่มือถือของตัวเองตั้งไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นข้างหน้าได้นะครับ ซึ่งเราก็มีทั้งเกมวิ่งนะครับโดยที่เราใช้ เอ อาร์ บวก เอ ไอ อ่าโดยใช้กล้องหน้า detect ตัวคุณนะครับ และคุณก็กลายเป็นอวตารเข้าไปในเกม และอวตารตัวนี้ก็จะวิ่งตาม action ของการออกกำลังกายของคุณ ไม่ว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าโยกซ้ายโยกขวา เพื่อเก็บแต้มสะสมเป็นโทเค็นนะครับ อ่านะครับซึ่งเราบอกว่าทุกคนเล่นฟรีหมดอ่าในฝั่ง consumer เพราะเราทำไมครับ เรามีสปอนเซอร์นะครับในการที่จะมาขายของนะครับมาส่งเสริมสุขภาพ อยากให้ทุกทุกคนสุขภาพดีนะครับ อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของแพลตฟอร์มเราสั้นๆนะครับให้ดูเป็นวิดีโอครับ
ออกกำลังกายรูปแบบใหม่ที่ให้คุณฟิตแบบไม่ฟรี สนุกไปกับตัวละครสุดเก๋และไอเทมในเกมสุดเท่ ที่จะเปลี่ยนการออกกำลังกายของคุณให้สนุกยิ่งขึ้น Earn กับการเล่นเกมง่ายๆ ทั้งในโหมด Active และ Passive Burn สบายกับ Ecosystem และ partner ของเรา พิเศษกับช่วง Close Beta ชวนให้คุณมาเป็นเจ้าของก่อนใครกับ เอ็น เอฟ ที Presale ไอเทมไข่มังกรที่ช่วยเป็น buddy ในเกม สะสมไว้ใช้เพิ่มคะแนน แล้วมาฟิตไปด้วยกัน พร้อม
ครับแล้วอันนี้ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่เรา มาเล่าเรื่องว่า เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับมีที่มาที่ไปนะครับ ในการ generate ตัว เอ็น เอฟ ที ของเราที่เรียกว่า Dragon Plus นะครับ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวมังกร ตัวมังกรเนี้ยแต่ละตัวเนี่ย unique ไม่ได้ซ้ำกันเลยนะครับซึ่งจริงๆเรา generate ออกมาเนี่ยเป็นหลักหลายแสนนะครับแต่เรา คัดมาแค่หลักพันนะครับแล้วก็หลักพันนี้นะครับจะมีการใส่อัลกอริทึมในการคัดเลือกสร้าง rarity นะครับในแต่ละตัวเนี่ยจะมีความ rare ที่ไม่เท่ากันนะครับโดยที่เรา จะ เริ่มต้นออกมาเป็นไข่ก่อนนะครับแล้วไข่ค่อยฟักออกมานะครับว่าคุณจะได้ rarity จากไหนซึ่งก็จะดูจากตัวไอเทมต่างๆนะครับก็จะมี guideline บอกนะครับตรงไหนที่มีทองเยอะนะครับก็จะมีความ rare เยอะหน่อยนะครับซึ่งเวลาเข้ามาเล่นในเกมนะครับความ rare ที่มากก็จะทำให้ มีความสามารถในการที่จะได้ตัวโทเค็นได้ง่ายขึ้นอ่านะครับ ซึ่งเกมของเราเองอ่าเราก็จะมีเครื่องฟักไข่นะครับที่ค่อยๆฟักนะครับแล้วก็ในตรงส่วนของเกมนะครับจริงๆตอนนี้เรามีสามเกมนะครับมี Fit Run นะครับเป็นวิ่ง Fit Skate ก็เป็นท่า squat แล้วก็มีอีกอันนึงเป็น Punch นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาออกสองเกมนะครับและจริงๆต่อไปเราก็มี plan ที่จะออกเป็น Fit Dance อ่านะครับเพราะฉะนั้นสาวชอบ dance ก็เตรียมตัวได้นะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็ เวลาสั้นๆนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าในตรงส่วนของโลก Metaverse นะครับ ไม่ได้เป็นโลกที่เป็น pure virtual เพราะปัจจุบันชีวิตเราเราก็ยังอยู่ในโลกชีวิตจริงกันอยู่นะครับ เงินรายได้เราก็จะมาจากชีวิตจริงนะครับ และในการ connect นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็ต้องมี service มี partner นะครับ มี touch point ที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป verify ตัวตน ไปเติมเงินนะครับ ไปรับของนะครับ และไปเชื่อมโยง ในการที่จะใช้ไม่ว่าเราจะได้ point จากอื่นๆ เพื่อเข้าไปเล่นในโทเค็นนะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางสบายดิจิตอลนะครับ เราก็อาสาเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมโยงนะครับให้ Touch Point ของชีวิตจริงนะครับ ไปเชื่อมโยงกับโลก Metaverse ได้ต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณครับ